ดอกเบี้ยดีโดนใจกับเงินฝากประจำ 14 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.1% จากธนาคารกรุงศรีนะครับ ใครสนใจอัตราดอกเบี้ยนะครับช่วงนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างปรับสูงนะในหลายหลายแคมเปญของแต่ละธนาคาร เพราะนั้นเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทั่วประเทศนะครับ สามารถที่จะเปิดบัญชีได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญรับสถานะเพิ่มนะครับกรุงศรี Exclusive เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 5 ล้านบาท และรับสถานะเพิ่มกรุงศรีพรามนะครับเมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 1 ล้านบาทนะครับสำหรับตัวแคมเปญเงินฝากประจำกรุงศรี 14 เดือน รับดอกเบี้ยสูงนานนะครับปลอดภัยสูง เสี่ยงน้อยเงินต้นไม่หายผลตอบแทนแน่นอนใครๆก็ฝากได้นะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.1%ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท รับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ เงื่อนไขนะสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่เปิดบัญชีสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ต้องได้รับความยินยอมให้เปิดบัญชีจากบิดา หรือมารดาหรือผู้ปกครองตามกฎหมายเท่านั้น 2. จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากเงินในครั้งต่อไปต้องไม่น้อยกว่า 10,000 บาท 3. กรณีฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะฝากผ่านนะครับ kma กรุงศรีแอปนะครับหรือช่องทางอื่นๆของธนาคารได้แต่อย่างใด 4. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยและโอนเงินดอกเบี้ยนะครับหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น 5. ถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นอย่างใด ให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากเป็นเงินฝากประจำ 3 เดือนตามประเภทของลูกค้า โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ย ตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุเงินฝากนั้น 6. กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากโดย หากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน 3 เดือน นับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย หากเป็นการถอนเงินที่ถอนไว้ที่ฝากไว้ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป นับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ย เงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากนะครับของยอดเงินฝากนั้น ตามจำนวนวันที่ฝากไว้จริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ดังกล่าวข้างต้น หลังหักดอกเบี้ยนะครับรวมภาษีหัก หลักหน้าที่จ่ายนะครับที่รับไปแล้วก่อนหน้านั้น ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวได้ที่กรมสรรพากรนั่นเองนะครับ 7 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศและระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ 8 เงื่อนไขการรับสถานะกรุงศรี Exclusive และกรุงศรีพรามเป็นไปตามที่กำหนดก็คือกรุงศรี Exclusive เนี่ยต้องฝากตั้งแต่ 5 ล้านขึ้นไปรับไปเลยนะครับกรุงศรีพรามฝากตั้งแต่ 1 ล้านขึ้นไปก็รับสิทธิ์ไปเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองดูนะและเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการโอนเงินล่วงหน้าของกรุงศรีโมบายแอปนะครับรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวท้ายคลิปมีบอกนะครับ ขั้นตอนการโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีโมบายแอปนะครับขั้นตอนที่1นะเราก็ต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันของเราแล้วก็เข้าไปที่โอนเงินบัญชีด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนที่2กดเลือกบัญชีออมทรัพย์ที่ต้องการจะโอนเงินตั้งออกนะ ขั้นตอนที่3นะครับกดเลือกเงินฝากนะที่เราจะโอนเข้าไปเป็นประจำ ทุกเดือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็เลือกบัญชีปลายทางไปนะครับเพื่อจะตั้งโอนนะ ขั้นตอนที่4ระบุจำนวนเงินที่ต้องการตั้งโอนจากนั้นก็กดถัดไปขั้นตอนที่5นะครับเราก็ต้องตั้งเวลาก่อนจะโอนทุกวันไหนนะครับเวลาไหนนะครับ6ต้องตั้งเวลาแบบประจำเลือกทุกเดือนจากนั้นก็บันทึกนะครับเริ่มต้นและสิ้นสุดการโอนแล้วก็กดบันทึกนั่นเองขั้นตอนที่8ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนในการโอน นะครับขั้น ง่ายๆแค่นี้เองนะครับไม่ยากอะไรเลยในขั้นตอนการโอนขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนมาณที่นี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามโทร1572นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 8:30 นถึง 17:30 น.สามารถไปที่ธนาคาร กรุงศรีนะครับทุกสาขาได้เลยนะไปเปิดบัญชีไปบอกเขาเลยว่าจะเปิดบัญชี เงินฝากประจำ14 เดือนดอกเบี้ยสูงนะดอกเบี้ย 2.1 นะครับบอกเขาเลยและเดี๋ยวมีเงินฝากประจำประเภทอื่นนะครับเราจะมาคุยกันอีกส่วนการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวคงเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน 1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น หลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ